สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะมาสปอยหนัง horror สยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า Dashcam แล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ หนังเปิดฉากมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งอยู่ในช่วงล็อกดาวน์จากสถานการณ์โควิด -19 หญิงสาวคนหนึ่งกำลังไลฟ์สดผ่านมือถือ เธอมีชื่อว่าแอนนี่ฮาร์ดีเธอมาจอดเฝ้าชายคนหนึ่ง บอกให้ผู้ชม รอดูชายคนนี้ที่เธอเห็นเขาทำบางสิ่งเป็นประจำในช่วงล็อกดาวน์ไม่นานชายคนนั้นก็ออกมา ซึ่งเขากำลังปั่นจักรยานโดยไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้า นั่นทำให้ผู้ชมสนุกสนานกันมาก บางคนถึงกับถามว่าเธอรู้จักเขาหรือเปล่า เธอขับรถตามชายคนนั้น แล้วบอกว่ากักตัวอยู่บ้านกันนานก็สติแตกแบบนี้แหละ เธอหันกล้องมาหาตัวเอง และพูดต้อนรับทุกคน บอกว่าไลฟ์ของเธอคืออันดับหนึ่งในการโชว์แรปสด เธอขับรถไลฟ์จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ก็ตัดสินใจขับรถกลับที่พัก พอมาถึงก็เริ่มเก็บกระเป๋า หยิบหมวก voter โดนัลด์ทรัมป์มาใส่ ให้อาหารน้องแมวที่ชื่อกุสทีน บอกว่าเธอแค่ไม่อยู่บ้าน 2 วัน มันก็ฉี่ใส่กางเกงของเธอเลย เธอมี plan จะเดินทางไปต่างประเทศเร็วๆนี้ และทำใจลำบากที่ต้องจากแมวไปพักหนึ่ง เธอออกจากห้องนั่งแท็กซี่มายังสนามบิน พอมาถึงก็พบว่าที่นี่แทบไม่มีคนเลย ผู้ชมก็ต่างตกใจว่าทำไมมันเงียบอย่างนี้ มีคนบอกเธอว่าอย่ามาที่แคนาดาและอิตาลี เธอนั่งรออยู่ที่ gate แวะมาเข้าห้องน้ำและโชว์ให้ดูหมวกหนีบมือถือที่เพิ่งซื้อมาจากดิวตี้ฟรีแล้วเครื่องบินก็เริ่มออกเดินทางไปยังกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เธอลงมาจากแท็กซี่ เดินมาที่บ้านของเพื่อนชื่อสเตรชมองไปที่ประตูก็รู้ว่าล็อกอยู่ เธอไม่ได้กดกริ่ง แต่กลับรู้ที่ซ่อนกุญแจบ้านที่อยู่ใต้อิฐบล็อกท่ามกลางผู้ชมที่ถามว่าเธอจะเข้าไปแบบนี้เลยหรือไง เธอค่อยๆเปิดประตูเข้าไป มีรูปถ่ายของเขาติดที่ผนัง และรูปอื่นๆในอดีตเต็มไปหมด เธอค่อยๆย่องขึ้นมาบนชั้นสอง เปิดประตูห้องนอนของเพื่อน ซึ่งกำลังนอนหลับอยู่ข้างแฟนสาวที่ชื่อเจมมา หันมาบอกกับกล้องว่าจะทำอย่างที่เคยทำเป็นประจำ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่า Silver Lake Handshake เธอบ้วนน้ำลายมาใส่มือ แล้วเดินไปตบหน้าเขาแรงมาก เขาก็แฟนตกใจปาข้าวของใส่จนเสียหายเพราะคิดว่าโจรบุกเข้ามา พอรู้ว่าเป็นแอนนี่ก็รีบบอกให้แฟนใจเย็นๆท่ามกลางความสนุกสนานของผู้ชมแล้วไลฟ์ก็ตัดไป สลับมาในตอนเช้า เธอกลับมาเปิดไลฟ์อีกครั้ง ทุกคนแซวเธอว่าไปนอนที่ไหนมาเมื่อคืน เปิดตู้เย็นเจอแต่อาหารสุขภาพก็ขำ เจมม่าเดินเข้ามาในครัวและทักทาย เธอจะชงกาแฟให้ และนำเจลแอลกอฮอล์มาให้แอนนี่ คนในไลฟ์ส่งข้อความแซวและคุกคามเธอหลายอย่าง เธอหยิบมาสก์ขึ้นมาและสั่งให้แอนนี่ social distance เข้าไว้ โดยที่ในไลฟ์ก็แซวว่าเธอนั้นโดนสังคมรังเกียจเขาให้แล้ว Stretch เข้ามาสวมกอดเขาเอาไมค์ของเธอมาร้องเพลงแต่เจมาก็ยึดไปทันทีเพราะมันอาจจะติดเชื้อได้เขาเปิดเสื้อให้ดูเป็นสกรีนหน้ารูปเธอในอดีตที่เคยทำวงด้วยกันแถมยังโชว์เสื้อที่พิมพ์ตารางงานแสดงให้ดูอีกด้วยเธอแฉวีรกรรมของเขาในอดีตผ่านไลฟ์จนเจมมาเริ่มไม่พอใจทั้งคู่ขับรถออกมาพร้อมกับแรปสดไปด้วยกันก็ทำงานเป็น food delivery และต้องมารับของที่ร้านเพื่อไปส่งทั้งคู่เดินออกมาข้างนอกนำอาหารมาวางที่หน้าบ้านของลูกค้าเธอเข้ามาป่วนพูดจายียวนแกล้งจะเอามือไปจับของจนลูกค้าบอกว่าอย่าจับและเริ่มรู้สึกรำคาญพอขึ้นรถมาเขาก็เล่าให้ฟังว่าตกงานในช่วงที่โควิดระบาดอย่างหนักตอนนี้พอจะทำอะไรได้เลยต้องทำไปก่อนแต่เธอฟังแล้วก็กลับขำออกมาจนผู้ชมบางคนบอกว่าไม่ตลกเพราะพวกเขาก็ตกงานเหมือนกันทั้งคู่เข้ามาในคาเฟ่สตาฟเตือนให้เธอใส่หน้ากากอนามัยแต่เธอไม่สนใจแถมยังบอกว่าหน้ากากของเธอเป็นสุดยอดเทคโนโลยีโปร่งแสงที่เขาไม่สามารถมองเห็นมันได้สเตรชบอกให้เธอใส่ซะแต่เธอก็ไม่ยอมผู้ชมบอกให้เธอใส่หน้ากากเธออ้างว่าใส่ไม่ได้เพราะต้องการเปิดเผยความจริงให้โลกรู้และชี้หน้าด่าว่าเคยเห็นคนเป็นโควิดตายต่อหน้าจริงๆหรือเปล่าคล้ายว่าเธอเชื่อว่าโควิดไม่ได้ตายกันจริงแต่เป็นทฤษฎีสมคบคิดแกล้งเอามือไปจับสิ่งของต่างๆให้ปนเปื้อนจนเขาหมดความอดทนด่าเธอหยาบคายและไล่ให้เธอไสหัวออกไปจากร้านซะนั่นทำให้เธอขำออกมาและยังเอามือไปป้ายสิ่งของทั่วร้านไปหมดสเตรชเดินไปพูดขอโทษแต่ก็โดนไล่ออกมาจากร้านด้วยกันเขากลับมาที่บ้านโดยไม่พูดอะไรกับเธอพอทั้งคู่กลับมาถึงเจมมาก็พุ่งเข้ามาปาสิ่งของใส่และด่าให้เธอออกไปจากบ้านหลังนี้ซะเพราะเธอไม่ต้อนรับคนแบบนี้เธอแอบดูทั้งคู่เคลียร์กันอยู่แต่ก็ไม่ได้สนใจหรือรู้สึกผิดใดๆแถมยังนึกสนุกขโมยกุญแจรถของเขาและเดินออกจากบ้านเข้ามาร้องเพลงในรถต่อสเตรชที่ลืมมือถือไว้ก็ใช้มือถือของเจม่าโทรเข้ามาและด่าเธอว่าอยู่ไหนไอ้โรคจิตเอารถของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ทั้งคู่กำลังจะเอากระเป๋าของเธอโยนออกไปนอกบ้านและแจ้งความแต่เธอก็ตีมึนไม่รู้เรื่องพร้อมกับเขี่ยมือถือทิ้งออกไปมีออเดอร์ส่งอาหารแจ้งเตือนเข้ามาเธอนึกสนุกเลยกดรับแทนให้เดินมาตามพิกัดที่แจ้งไว้แล้วชี้ไปที่ร้านเบียโนคาเฟ่แต่พอเดินเข้ามาก็เหมือนว่าร้านได้ปิดลงแล้วเธอตะโกนทักทายก็เงียบไม่มีเสียงตอบกลับเดินอ้อมเข้ามาในครัวพูดกับผู้ชมว่าไม่มีคนอยู่เลยจะทำอะไรดีเลยแอบหยิบไข่ดองในร้านมากินโชว์เจ้าของร้านที่ชื่อเซลอนแบ็กสเตอร์เดินออกมาและบอกว่าเธอปิดร้านแล้วเรื่องออเดอร์นั้นเป็นความผิดพลาดและจะทำเรื่องคืนเงินให้พร้อมกับถามว่าเธอมีรถยนต์หรือเปล่าพอรู้ว่าแอนนี่มีรถก็พาเธอมาที่หลังร้านและรบกวนพาคนคนหนึ่งไปส่งให้ที ระยะทางนั้นไม่ไกลเท่าไหร่ และขอให้ช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ โดยที่เธอน่าจะไม่รู้ว่าแอนนี่นั้นไลฟ์อยู่ท่ามกลางผู้ชมที่ทั้งแซวและบอกให้เธออย่ารับปาก เดินมาปลุกหญิงคนหนึ่งที่ชื่อแองเจล่าพอเข้ามาดูก็เป็นหญิงสูงวัยคนหนึ่งที่สวมหน้ากากดูมีอาการป่วย ผู้ชมเริ่มรู้สึกแปลกๆ บางคนถึงกับแซวว่าเธอเหมือนกอลัมพอเธอเห็นแบบนั้นก็เดินหนีทันที เซลอนพูดขอร้องก่อนจะยื่นเงินจำนวนหนึ่งให้ เธอเลยตัดสินใจพยุงตัวแองเจล่าออกมาข้างนอก คนดูแซวว่าเธอจิตใจดียิ่งกว่านักบุญ และพูดถึงแองเจล่าว่าเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พาเธอมานั่งที่เบาะหลังแล้วปิดประตู แต่แองเจล่าก็เปิดประตูจะลงจากรถอยู่หลายครั้งจนเธอเริ่มรำคาญ และจับมานั่งจนได้ในที่สุด สเตรชโทรมาอีกครั้ง แต่เธอก็ตัดสายและบอกกับผู้ชมว่ายุ่งอยู่ หยิบไมค์มาร้องรับ หันไปยื่นให้เธอแต่ก็นิ่งแล้วเริ่มขับรถออกมา พอขับมาสักพักก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆ หันไปข้างหลังก็พบว่าเธอน่าจะขับถ่ายของเสียออกมาเธอตกใจมากและรีบหาที่จอดชั่วคราว พอเปิดประตูร่างของเธอก็เซจนหล่นลงมา เดินมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ตะโกนถามสตาฟว่าขอใช้ห้องน้ำได้ไหมก็ขอให้สแกนลงทะเบียนก่อน ซึ่งเธอก็ไม่ได้ทำหันมาเห็นเธอปัสสาวะราดบนพื้นก็อุทานออกมา และรีบพาเธอมาเข้าห้องน้ำทุกคนแสดงความเห็นทั้งขำทั้งรังเกียจในระหว่างที่เธอช่วยทำความสะอาดอยู่เหลือไปเห็นรอยสักรูปอาริอานาแกรนเดก็แปลกใจ แล้วจู่ๆก็มีหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ห้องน้ำเรียกชื่อแองเจล่าพอรู้ว่าเธออยู่ในห้องน้ำก็เข้ามาทุบที่ประตูเธอเริ่มมีอาการแปลกๆแล้วไฟบนเพดานก็ระเบิดออกแอนนี่ตกใจมากรีบวิ่งหนีแต่พลาดเหยียบปัสสาวะจนลื่นล้มหญิงคนนั้นพุ่งเข้ามาทำร้ายอย่างบ้าคลั่งแต่เธอหลบได้หันไปเห็นร่างของสตาฟในร้านโดนจัดการไปแล้วก็รีบวิ่งมาหลบหลังเคาน์เตอร์แต่ค่อยๆลุกขึ้นมาแอบดูหญิงคนนั้นบอกให้แองเจล่ามาด้วยกันเดี๋ยวนี้แต่เธอไม่สนใจพลางโบกมือแล้วช่องทีวีก็เปลี่ยนตามมือของเธอตัดสินใจก้มลงมาหลบอีกครั้งแต่จู่ๆร่างของหญิงคนนั้นก็ลอยกระเด็นมาทางนี้เธอตกใจมากรีบวิ่งไปเปิดประตูหันมามองร่างของเธอที่นอนแน่นิ่งไปแล้วรีบเดินเข้ามาในครัวครู่หนึ่งแต่ก็โดนเธอคนนั้นดึงจนล้มลงมาอีกครั้งและพยายามเข้ามาทำร้ายเธอเลยคว้ากระป๋องน้ำอัดลมฟาดไปเต็มๆจนแน่นิ่งไปรีบเปิดประตูออกมาข้างนอกหันมาบอกกับผู้ชมว่าเกิดอะไรขึ้นวันเนี่ยหนังนั่นมันเป็นอะไรไปหรือยังสเตรชนั่งแท็กซี่ตามมาเจอเขาเอาแท็บเล็ตเปิดให้ดูว่ารู้ตำแหน่งเพราะดูไลฟ์อยู่แล้วถามว่าผู้หญิงหลังรถนั่นเป็นใครพอเธอหันมาเห็นแองเจล่าก็ตกใจมากแล้ววางมือถือลงมาเคลียร์กับสเตรชก่อนเขายอมขึ้นมาบนรถด้วยและบ่นว่าเธอคนนี้เป็นใคร ทำไมเราต้องช่วย หันไปถามแองเจล่าก็เงียบเลยบอกให้เธอหยุดรถและสั่งให้ลงมาเดี๋ยวนี้ ปล่อยแองเจล่านั่งอยู่คนเดียวในไลฟ์ผู้ชมตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนถึงกับสงสัยว่าแองเจล่านั้นขนสิ่งผิดกฎหมายมาในร่างกายหรือเปล่า แล้วจู่ๆเธอก็ลืมตามองมาที่กล้อง ทุกคนเริ่มหวาดกลัวที่เธอทำแบบนั้น พร้อมกับมีเลือดซึมออกมาที่หน้ากากอนามัย ในไลฟ์บอกให้โทรหานายวันวันแต่อีกคนก็บอกว่าที่อังกฤษเป็น 999 เว้ย แสงไฟของรถที่วิ่งผ่านสาดเข้ามาครั้งที่หนึ่งแต่พอสาดเข้ามาเป็นครั้งที่สองร่างของเธอก็หายตัวไป ทุกคนตกใจว่าเธอหายไปไหน บางก็ว่าใช้เอฟเฟกต์หรือเปล่า มีเสียงของแอนนี่ตะโกนให้เธอกลับมา สเตรชขึ้นมาบนรถ เขาหันให้กล้องดูความเละเทะที่เบาะหลังกำลังจะเข้ามาทำความสะอาดแต่จู่ๆก็มีบางสิ่งพุ่งมาชนที่รถแรงมาก เขาลงมาจากรถและเห็นเธอวิ่งหายเข้าไปในป่า ก็วิ่งตามเธอไปทันทีพอมาถึงก็มองไปรอบๆมีเสียงเหมือนกิ่งไม้ดังขึ้นจนเขาตกใจ ค่อยๆเดินเข้ามาข้างใน ทุกคนลุ้นว่าเขาจะเป็นอะไรไหม บางก็บอกให้กลับไปที่รถดีกว่า บางคนก็บอกว่านายไม่รอดแน่สเตรชเขาปรับกล้องเป็นแนวตั้งเรียกชื่อเธอ ตัดสินใจวิ่งหนีกลับไปที่รถแต่พลาดสะดุดล้มมองไปเห็นเลือดหยดลงมาที่มือก็ตกใจพอเงยหน้าขึ้นไปดูก็พบว่าเป็นแองเจล่าที่ยืนอยู่บนต้นไม้เขาตกใจมากเลยรีบหนีกลับมาทันที เข้ามานั่งในรถปรับอารมณ์ครู่หนึ่ง ผู้ชมพิมพ์ด่าเขาว่าปอดแหกเขาตัดสินใจกลับไปยังที่นั่นและปีนขึ้นไปข้างบนพอมาถึงก็ตะโกนเรียกเธอให้ลงมา แต่เธอก็ยังยืนนิ่งไม่ขยับไปไหน เขาจับพลาดไปเจอกิ่งไม้หักเลยทำให้ตกลงมาจนหมดสติไป กล้องยังจับภาพเอาไว้ แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาจนทำให้ผู้ชมมองไม่เห็น แล้วแองเจล่าก็ค่อยๆลอยตัวลงมาข้างล่าง ก่อนจะเดินหายไปในความมืด เขาได้สติขึ้นมาอีกครั้ง มองขึ้นไปข้างบน ก็เห็นรองเท้าข้างหนึ่งติดอยู่บนต้นไม้ มีเสียงของบางสิ่งดังขึ้นเลยมองไปรอบๆ แล้วจู่ๆก็มีเสียงของแอนนี่ตะโกนบอกให้วิ่ง ตามด้วยเสียงปืนที่ยิงมาทางนี้ก็วิ่งตามเธอไปพร้อมกับถามว่าเกิดอะไรขึ้น ปืนยิงเข้ามาเป็นนัดที่2นัดที่3แต่ก็ยังไม่โดน เธอไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกัน แต่คิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากแองเจล่า เธอเรียกให้เขาเข้ามาหลบในซากรถ RV คันหนึ่ง แล้วบอกให้เขาเงียบๆไว้ แต่เขาวิ่งไปเหยียบเข็มฉีดยาอันหนึ่งเข้า พอดึงออกก็มีเสียงของหญิงคนนั้นที่ตามมา เธอเลยบอกให้เขารีบปิดไฟก่อน และแอบมองแสงไฟนั้นจากในรถ เขาคิดว่ามันต้องเข้ามาในนี้แน่เลยบอกให้หลบใต้กองผ้านี้ก่อน มองไปเห็นเธอเดินเข้ามาและส่องไฟดูรอบๆกำลังจะเดินเข้ามาเปิดผ้า แต่กลับได้ยินเสียงคนกรีดร้องเสียก่อน เธอเลยรีบเดินออกไปทันทีพอทั้งคู่เห็นว่าเธอเดินไปไกลแล้วก็ค่อยๆย่องออกมา สัญญาณอินเทอร์เน็ตกลับมาใช้งานได้อีกครั้งเขาอยากรู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เธอรำคาญเลยผลักเขาออกไปจนล้มและลืมไปว่าเท้าเขาเป็นแผลอยู่เลยพูดขอโทษพร้อมกับแกล้งล้อเล่นกับเขาแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้ลั่นอยู่ไม่ไกลตามด้วยเสียงเรียกเข้าของเจม่าเขาเลยต้องยืนเคลียร์กับเธอก่อนและยื่นมือถือให้เธอพูดอะไรกับเจม่าหน่อยเธอพูดขอโทษออกมากับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่แล้วก็กลับคำพูดเป็นเสียดสีด่าทออย่างหยาบคายจนเขาต้องแย่งมือถือกลับมาทั้งคู่กลับมาที่รถอีกครั้งแต่พอสตาร์ทเปิดไฟหน้ารถก็พบกับแองเจล่าที่ยืนอยู่กลางถนนทุกคนในไลฟ์ตกใจว่าเธอไปยืนแบบนั้นทำไมบางคนรู้สึกกลัวบางก็บอกให้ขับชนไปเลยทั้งคู่เกี่ยงกันลงไปดูจนเธอต้องด่าเขาว่าแมนมากก็ตัดสินใจลงไปดูเองเธอค่อยๆเดินเข้าไปแต่แล้วจู่ๆเธอก็ตกใจเลยรีบวิ่งกลับมาที่รถทั้งคู่พาเธอเข้ามานั่งเบาะหลังในระหว่างที่เขาโทรแจ้งตำรวจแอนนี่เข้ามาถอดหน้ากากต้องช็อกเพราะปากของเธอนั้นถูกเย็บไว้แอนนี่สติแตกร้องโวยวายไม่หยุดแล้วเธอก็จับนิ้วของแอนนี่เกี่ยวที่ปากลงแงะลวดทั้งหมดออกมาทั้งคู่ร้องโวยวายไม่ได้สติเธอพยายามดันแองเจล่าไม่ให้เข้ามาทำให้เขาเสียการควบคุมเลยชนกับรถคันหนึ่งเต็มๆผู้ชมเริ่มไม่สนุกแล้วและรู้สึกหวาดกลัวบ้างก็อยากรู้ว่านี่เกิดขึ้นจริงใช่ไหมชายคนหนึ่งกระเด็นพุ่งเข้ามาในรถก็ร้องอย่างทรมานขอให้ช่วยแต่จู่ๆรถของเขาก็ระเบิดออกมาทำให้หนีไปไหนไม่ได้จนสิ้นใจไปในที่สุดควันไฟเริ่มเข้ามาข้างในทั้งสองคนรีบลงมาและวิ่งเข้าไปในป่าแต่แองเจล่าก็พุ่งเข้ามาชาร์จเธอโดยไม่ทราบสาเหตุดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีขาวและสัญญาณมือถือก็ตัดไปเธอผลักแองเจล่าออกเลยรีบวิ่งหนีกลับมาที่รถพอมาดูไกลๆก็พบว่ารถคันนี้เพิ่งขับออกมาจากงานแต่งเดินมาดูอีกด้านก็มีข้อความข้างรถว่าเพิ่งแต่งวันนี้พอเข้ามาดูอีกทีก็พบกับร่างของเจ้าสาวที่แน่นิ่งไปแล้วเธอจะเข้ามาจับแต่ถุงลมก็เกิดกางออกจนตกใจเลยนำเสื้อของตัวเองมาคลุมให้และพูดขอโทษเข้ามาดูที่รถก็ไม่เห็นสเตรชและพบว่าเขากำลังสูบบุหรี่อยู่ท้ายรถอย่างเหม่อลอยเธอไม่รู้จะปลอบเขายังไงดีเลยพยายามเรียกสติด้วยการชวนต่อเพลงแรปแต่ระหว่างที่เขากำลังพูดอยู่แองเจล่าก็พุ่งเข้ามาจากข้างหลังและกัดเข้าที่คอของเธอจนเป็นแผลก็ตกใจมากเข้าไปคว้าของจากในรถแล้วทุบไปที่เธอจนล้มลงไปทั้งคู่รีบวิ่งหนีแต่พอหันกลับมาก็เห็นเธอกำลังไล่ตามมาเลยรีบวิ่งไปบนถนนต่อมองไปเห็นไฟของรถคันหนึ่งขับผ่านก็รีบตะโกนขอร้องให้จอดแต่รถคันนั้นกลับพุ่งชนไปที่เขาเต็มๆจนทำให้มือถือตกลงไปข้างทางสัญญาณกลับมาไลฟ์ได้อีกครั้งทุกคนต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแอนนี่รีบเข้ามาหยิบมือถือแต่จู่ๆก็มีปืนยิงมาทางนี้แต่ไม่โดนพร้อมกับเสียงของผู้หญิงบอกว่าฉันเห็นแกนั้นน่ะโง่เธอคลานหนีไปตามทางระบายน้ำจนเข้ามาถึงในอุโมงค์แห่งหนึ่งตัดสินใจปิดไฟให้มืดเพื่อซ่อนตัว มีแสงไฟสาดเข้ามาครั้งแรกและครั้งที่สองตะโกนบอกว่าถ้าแกไม่ออกมาไอ้หมอนี่ได้ไปสวรรค์แน่เธอหันกล้องมาหาตัวเองและทำตัวให้เงียบที่สุดจนมีเสียงปืนดังขึ้นในไลฟ์พูดขำๆว่าสเตรชไม่น่าจะรอดแล้วแต่ก็ได้ยินเสียงของเขาตะโกนเรียกชื่อเธอเธอค่อยๆย่องออกมาจากอุโมงค์มองไปเห็นหญิงคนนั้นยืนเล็งปืนไปที่เขาค่อยๆคลานเข้ามาแอบข้างรถและแอบขึ้นไปพร้อมกับขับหนีออกมาทันทีเธอใช้ปืนยิงสวนมาจนเสียหลักตกข้างทางพอรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่ารถชนเข้ากับต้นไม้มองกระจกข้างก็เห็นเธอเล็งปืนยิงเข้ามาแต่ไม่โดนเธอเล็งปืนขึ้นมาอีกครั้งแต่เขาก็เข้ามาช่วยเธอได้ทันพอดีทั้งคู่ยื้อกันอยู่พักหนึ่งจนเขาบอกให้เธอสตาร์ทรถเลยเธอทุ่มเขาลงไปและยื่นมือมาขัดพวงมาลัยเอาไว้แอนนี่เลยหมุนพวงมาลัยจนมือของเธอหักร้องด้วยความเจ็บปวดเปิดประตูลงมาอ้วกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวานให้เขาถือกล้องและเริ่มไลฟ์อีกครั้งด่าว่าหนึ่งโรคจิตนี่พยายามจะจัดการกับเธอหญิงคนนั้นพูดออกมาว่าแองเจล่าอายุแค่16ปีและเป็นลูกสาวของเธอเองพอแอนนี่ได้ยินก็ขำเธอเลยบอกให้หยิบมือถือที่กระเป๋ากางเกงออกมาดูได้เลยสเตรชหยิบออกมาแต่แอนนี่ก็แย่งไปพอดูเสร็จก็หัวเราะออกมาแทบเสียสติเขาหยิบมือถือขึ้นมาดูบนหน้าจอก็เป็นรูปของเธอกับแองเจล่าจริงๆแอนนี่เชื่อในสิ่งที่เธอพูดพอจำรอยสักรูปอาริอาน่าแกรนเดที่เอวได้แต่จู่ๆแองเจล่าก็มาถึงที่นี่เธอพยายามดึงแขนที่ติดกับพวงมาลัยออกมาแล้ววิ่งเข้าไปจะสวมกอดแอนนี่บอกให้เขาวิ่งแต่สเตรชจะเข้าไปช่วยเธอแล้วจู่ๆแองเจล่าก็ใช้มือจัดการที่หัวของเธอจนสิ้นใจไปเธอร้องคำรามเสียงดังจนรถลอยไปข้างทางทั้งคู่สติแตกรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าถูวิ่งไม่รอเขาจนหายเข้าไปในความมืดแล้วจู่ๆเขาก็โดนบางสิ่งกระชากตัวให้ถอยกลับมาพอตั้งสติได้ก็วิ่งหนีอีกครั้งจนมาเจอกับกำแพงรั้วเลยปีนข้ามและพลาดกลิ้งตกลงไปเขาลุกขึ้นมาอีกทีมองไปยังรั้วที่ปีนข้ามมาหันดูอีกด้านก็พบกับทางเข้าไปยังสถานที่หนึ่งค่อยๆเดินเข้าไปข้างในกระซิบเรียกแอนนี่ท่ามกลางบรรยากาศรอบข้างที่วังเวงมากมองไปเห็นชิงช้าถูกทิ้งร้างก็รู้ว่าที่นี่ต้องเคยเป็นสวนสนุกมาก่อนแน่มีเสียงของบางสิ่งดังขึ้นจนเขาได้ยินกดมือถือโทรออกก็พบว่าไม่มีสัญญาณสังเกตเห็นรอยเลือดที่พื้นจำนวนมากเลยเดินตามเข้ามาจนเจอกับรั้วสีขาวอีกจุดหนึ่งตัดสินใจปีนข้ามจนเจอกับเครื่องเล่นและเห็นรอยเลือดที่เครื่องนั่งชิ้นหนึ่งข้างใน พอเข้ามาดูก็เจอกับแอนนี่ที่หมดสติอยู่ในนั้นเธอเสียเลือดซึ่งเขาก็พยายามปลุกแต่ก็ยังไม่รู้สึกตัวเขาเลยบ้วนน้ำลายใส่มือเพื่อทำ Silver Lake Handshake และตบเข้าไปที่หน้าเต็มๆจนได้สติขึ้นมาอีกครั้งเธอรีบเดินหนีและไม่พอใจที่เขามาตบเธอเปิดประตูเข้าไปในอาคารพอเขาตามเข้ามาก็พบว่าเธอได้หายตัวไปแล้วมีเสียงของหล่นดังขึ้นไม่ไกลแต่พอหันมาอีกทีก็เจอกับเธอที่เข้ามาด่าเขากับแฟนอย่างหยาบคายพร้อมกับแย่งมือถือคืนมาแต่จู่ๆแองเจล่าก็ปรากฏตัวที่ด้านหลังทั้งคู่ตกใจมากวิ่งหนีเข้าไปในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยกระจกพยายามเดินหาจนกลับมาเจอกันอีกครั้งเธอสติแตกมากพูดผิดพูดถูกผมบอกให้เธอใจเย็นๆค่อยๆสูดหายใจเข้าออกลึกๆและบอกว่าเราต้องออกไปจากที่นี่แต่กลับเดินไปชนกระจกจนเธอหัวเราะออกมาแล้วจู่ๆแองเจล่าก็พุ่งทะลุกระจกคว้าร่างของเขาไว้และใช้มือจัดการที่คอจนเขาสิ้นใจไปทันทีเธอตกใจมากและรีบวิ่งหนีออกจากที่นั่นออกมาที่ลานจอดรถได้สำเร็จเจอกับรถคันหนึ่งจอดอยู่เขวี้ยงถังขยะใส่กระจกจนแตกแล้วขับรถออกไปทันทีขับไปหวาดกลัวไปจนร้องไห้ออกมาแต่ร่างของแองเจล่าก็กลับวิ่งตามมาจากข้างหลังเธอเผลอทำบุหรี่ตกเลยจะก้มเก็บทำให้เสียหลักพุ่งชนข้างทางพอฟื้นขึ้นมาก็สติแตกกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ทันใดนั้นแองเจล่าก็แหวกรถเข้ามาด้านหลังโดยที่เธอไม่รู้ตัวเธอฉายให้ดูรอบๆว่ารถเกือบจะตกน้ำไปแล้วแต่แองเจล่าก็เข้ามาลากเธอไปข้างหลังพยายามยื้อกันจนโดนกัดเข้าที่แขนแต่ก็ใช้เข็มขัดนิรภัยมามัดร่างของเธอไว้ได้เธอสูบบุหรี่เบรกอารมณ์ท่ามกลางแองเจล่าที่ดิ้นอย่างบ้าคลั่งหยิบถุงพลาสติกขึ้นมาแล้วคลุมหัวของเธอไว้รถยนต์เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมือของเธอเกิดอาการเกร็งแล้วรถทั้งคันก็ถูกยกลอยขึ้นจนเธอสติแตกพร้อมกับพุ่งลงไปกลางแม่น้ำเธอพยายามหาทางออกจากรถแต่ก็ไม่สำเร็จแองเจล่าพุ่งเข้ามาทำร้ายเธออีกครั้งแอนนี่ถีบเธอออกไปถอดพนักพิงเบาะมาแทงเข้าไปที่เธอน้ำทะลักเข้ามาในรถมากมายเธอดิ้นสุดชีวิตและหนีออกมาบนผิวน้ำได้สำเร็จรีบว่ายกลับมาที่ฝั่งรู้สึกเหนื่อยเลยนั่งพักตรงนั้นโดยไม่ทันสังเกตว่าร่างของแองเจล่าได้ลอยขึ้นมาจากน้ำแล้วเหมือนกันเธอนั่งอยู่ที่นั่นพักใหญ่และเริ่มเดินทางต่อมองไปรอบๆก็มีแต่ทุ่งหญ้าและอาคารอยู่ไม่ไกลเลยตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่นั่นเข้ามาเคาะประตูแต่ก็เงียบไม่มีเสียงตอบกลับตะโกนดูรอบๆก็ไม่พบใครเจอประตูบานเลื่อนที่ไม่ได้ล็อกเลยแอบเข้ามาข้างในตะโกนเรียกทักทายแต่ก็เงียบเลยตัดสินใจพักเหนื่อยที่นั่นไปก่อนแต่จู่ๆประตูห้องก็เกิดปิดได้เองเธอคว้ามือถือและรีบหนีไปยังอีกห้องหนึ่งก็เจอกับกระดาษปริศนาแปะไว้เต็มกำแพงได้ยินเสียงไอเลยหันมาแต่ก็ต้องช็อกเพราะมีชายคนหนึ่งกำลังยืนยิ้มให้เธออยู่แล้วคนเหล่านั้นก็นำมีดขึ้นมาจบชีวิตตัวเองพร้อมกันเธอตกใจมากจนหันหน้าหนีเข้าหากำแพงแต่แองเจล่าก็พุ่งเข้ามาทำร้ายเธออีกครั้ง แอนนี่หยิบมีดที่ตกอยู่บนพื้นแล้วฟันเข้าไปแต่เธอกัดเอาไว้ได้ยื้อกันอยู่พักใหญ่เธอใช้แรงเฉือนเข้าไปจนจัดการได้ในที่สุดจะนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นแต่จู่ๆก็มีบางสิ่งพุ่งออกมาจากปากของเธอมันมีลักษณะเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตเธอพยายามคลานหนีออกมาเปิดประตูเข้ามาในห้องควบคุมและเข้ามาลึกขึ้นจนเจอกับทางเดินยาวเดินไปก็ระแวงเสียงจนต้องหันกลับมาดูพยายามวิ่งไปยังประตูที่สุดทางค่อยๆเปิดประตูออกก็เป็นห้องที่บรรยากาศดูน่าขนลุกเธอหันไปเห็นห้องหนึ่งเปิดอยู่และรู้สึกกับบางสิ่งจนรีบลากลูกกรงมาขวางไว้แล้วก็มีปีศาจพุ่งเข้ามาใส่จนพังลูกกรงออกมาได้เธอรีบวิ่งอย่างสุดชีวิตจนเข้ามาอีกห้องหนึ่งมองไปเห็นโถงที่มีรถจอดอยู่เธอเปิดประตูรถรีบหากุญแจดูที่เบาะหน้าก็ยังไม่เจอแต่ปีศาจตัวนั้นก็คลานตามมาทางนี้เธอรีบคลานไปแอบหน้ารถมองไปเห็นมันร้องคำรามอยู่ไม่ไกลเลยอ้อมมาด้านหลังแล้วค่อยๆคลานต่อมาด้านข้างเปิดประตูรถให้เบาที่สุดแต่มันก็ปรากฏตัวอยู่บนหลังคาเธอคลานหนีพร้อมกับหันไปเห็นเงาของมันรีบคลานมาต่อจนเจอกับซากรถของสเตรชก็แปลกใจว่าอยู่ที่นี่ได้ยังไงหยิบคีย์บอร์ดมาใส่กระเป๋าแต่พอปิดประตูก็เจอกับมันที่ไล่ตามเธอมาเธอวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตจนกลับมาที่รถคันเดิมไขกุญแจสตาร์ทรถแล้วปิดประตูตะโกนด่ามันถีบประตูรถจนสัญญาณกันขโมยดังขึ้นเธอรีบหนีไปแอบที่อื่นแต่เสียง beat เพลงของคีย์บอร์ดกลับดังขึ้นมาเองเธอรีบหนีไปข้างหลังแต่มันก็คลานตามเธอมายื้อกันอยู่พักหนึ่งจนตัวของมันติดออกมาไม่ได้เธอเลยคว้าคีย์บอร์ดคู่ใจมาทุบไปที่มันหลายครั้งจนแน่นิ่งไปกลับเข้ามานั่งในรถด้วยความเหนื่อยล้าและสัญญาณเครือข่ายก็กลับมาอีกครั้งพอทุกคนเห็นสภาพของเธอก็รีบถามว่าเป็นยังไงบ้างบางคนก็ถามถึงสเตรชและอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอหันมาที่กล้องและเริ่มร้องเพลงอีกครั้งซึ่งมีความหมายว่าอะไรก็ตามที่อยู่ต่อหน้าเธอจะซัดให้เรียบเลยตามด้วยฉากท้ายเครดิตที่เธอกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วหนังก็จบลงครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้สรุปสั้นๆในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นภาพยนตร์ Found Footage ในปี 2021 ของ Blumhouse Studio ที่ได้รับคะแนนวิจารณ์ถือว่าไม่เยอะแต่ผมกลับดูแล้วชอบนะครับเพราะมันแปลกแหวกแนวและดูบ้าบอมากจะมีอยู่อย่างเดียวที่ไม่ชอบคือมุมกล้องที่เหวี่ยงจนมึนหัวตลอดทั้งเรื่องตามสไตล์ภาพยนตร์แนว Found Footage เป็นผลงานกำกับของ Rob Savage ผู้ซึ่งเคยมีผลงานในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Host ปี 2020 และ The Boogeyman ปี 2023 ที่ผมได้เคยทำสปอยไว้แล้วใน EP 102 แสดงนำโดยแอนนี่ ฮาร์ดีเธอเป็นศิลปินหญิงชาวอเมริกันและยังใช้ชื่อจริงของเธอในภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยตามด้วยอามาชาดาพาเทลที่มีผลงานการแสดงในภาพยนตร์อย่างอลาดินปี 2019 และ The Creator ปี 2023 เรื่องราวนั้นเริ่มจากลัทธิบูชาปีศาจแห่งหนึ่ง พวกมันใช้ร่างของเด็กสาวที่ชื่อแองเจล่าเพื่อให้ปีศาจเข้าไปยึดครอง จนทำให้เธอมีพลังพิเศษเหนือมนุษย์ แต่ก็มีผลเสียทำให้ร่างกายของเธอเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นหญิงชรา ตัวเอกของเรื่องที่ชื่อแอนนี่เธอชอบเปิดไลฟ์ร้องแรปสดให้ผู้ชมได้ฟัง และตัดสินใจเดินทางไปกรุงลอนดอนเพื่อเจอเพื่อนเก่าที่ชื่อสเตรชซึ่งผมยอมรับว่าเธอเป็นคนที่มีนิสัยไม่น่าคบเอาซะเลย เธอเป็นคนยียวนกวนประสาทไม่สนโลกหรืออะไรทั้งสิ้น ถึงขั้นผู้ชมในต่างประเทศส่วนใหญ่ บอกว่าถ้าในชีวิตจริงมีเพื่อนแบบนี้คงเลิกคบไปแล้ว ด้วยนิสัยของเธอทำให้แฟนสาวของเพื่อนไล่ออกจากบ้าน เธอเลยขโมยกุญแจรถของเขามา กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เธอรับออเดอร์ส่งอาหารจนมาที่ร้านและได้เจอกับเซลอนแบ็กสเตอร์ซึ่งเธอคนนี้ได้ปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Host ปี 2020 เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อน 6 คนที่วิดีโอคอลซูมกันผ่านแอป และตัดสินใจเชิญเธอมาทำการเข้าทรงออนไลน์เพื่อความสนุกสนาน จนพลาดไปปลุกสิ่งชั่วร้ายที่เริ่มไล่ล่าพวกเขาทีละคน และเธอยังปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง The Boogeyman ปี 2023 ในฉากที่ตัวเอกชื่อเซดี้พยายามศึกษาวิธีสื่อสารกับวิญญาณของผู้ล่วงลับ โดยที่เธอได้เปิดคลิปวิดีโอที่เซลอนแบ็กสเตอร์เป็นคนสอน ซึ่งผู้กำกับร็อบซาเวจนั้นตั้งใจใส่เธอเข้ามาเพื่อเชื่อมโยงจักรวาลของภาพยนตร์เหล่านี้เข้าด้วยกัน เธอจ้างแอนนี่ให้ไปส่งแองเจล่ายังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่นั้นก็คือที่กบดานของลัทธิบูชาปีศาจ ภาพยนตร์ไม่ได้บอกว่าแม่ของเธอเป็นคนของลัทธิหรือไม่ แต่ผมเดาว่าแม่น่าจะพยายามช่วยลูกสาวกลับมา โดยเข้าใจผิดคิดว่าพวกแอนนี่คือคนของลัทธิเลยพร้อมจะใช้ความรุนแรงกับใครก็ตามที่เข้ามาขัดขวาง จนกลายเป็นความวุ่นวายของการไล่ล่า และสุดท้ายแม่ก็โดนปีศาจในตัวแองเจล่าจัดการไปในที่สุด ทั้งคู่หนีเข้ามายังสวนสนุกแห่งหนึ่ง จนสเตรชโดนจัดการไปอีกคน แอนนี่ที่สู้ชีวิตมาก เดินมาจนเจอกับที่กบดานของกลุ่มลัทธิ ผมยอมรับว่าในฉากที่หันมาแล้วเจอชายคนหนึ่งยืนยิ้มคือหลอนมากจริงๆ เธอใช้มีดจัดการกับแองเจล่าได้ จนปีศาจออกมาจากปากและมีลักษณะเหมือนเป็นปรสิตกลายสภาพเป็นร่างจริงเพื่อไล่ล่าเธอ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตอนท้ายมันออกจะดูตลกอยู่นิดหน่อย ตรงที่มันดูไร้พลังต่างกับตอนที่สิงอยู่ในร่างของมนุษย์ ถึงภาพยนตร์จะดูยากเพราะมุมกล้องและหลายสิ่งที่ดูไม่ make sense อยู่บ้าง แต่รวมๆแล้วมันก็เป็นภาพยนตร์ที่แปลกและสนุกเรื่องหนึ่งเลยครับ เพื่อนๆมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้าง มาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังเรื่องอื่นๆจากเรา และผมจะนำหนังแปลกๆใหม่ๆมาสปอยให้พวกเราชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านจากใจที่มารับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ